สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เมื่อวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูล แก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย นายสุวัฒน์ สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี และนางสาวอาริรัตน์ กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ได้ดำเนินการประชุมผู้อำนวยการกอง ข้าราชการ และพนักงานเทศบาล เพื่อสรุปติดตามและชี้แจงงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นางสาวยุรานีนามกร ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด รุ่นที่ 2 ดังนี้ 1. สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ 2. เรียนรู้ประโยชน์จากอาหาร ได้แก่ แกงส้มมะละกอใส่ปลาช่อน น้ำพริกมะเขือเทศภูผา 3. กิจกรรมนันทนาการเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ฝึกการขยับร่างกาย 4. กิจกรรมฟ้อนรำ 5. กิจกรรมทำดอกไม้จันทน์ และ 6. กิจกรรมทำเครื่องสืบชะตา ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 11 นาฬิกา นายอังกูล แก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เข้าร่วมการประชุมคัดเลือกผู้แทนเทศบาล ในคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดตาก แทนตำแหน่งที่ว่าง ณ ห้องประชุมทีลอซูชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดตาก วันที่ 13-16 กุมภาพันธ์ นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นางพนิดาสิริยานันท์ และนางสาวปิยนันท์หน่อคาสุข ครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้วยความรู้ฐานราก 3 มิติ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด รุ่นที่ 3 ณ โรงแรมบ้านไทยบูติก ถนนรามคำแหง เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เมื่อวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายสุวัฒน์ สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นางสาวอรสาสันวิชัย นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา และคณะครู จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้นำนักเรียนจำนวน 10 คน เข้ารับทุนการศึกษา มอบโดย ผอ.อ้อมใจคำพล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเจริญวัย และร่วมกิจกรรมวันวาเลนไทน์ ณ โรงเรียนอนุบาลเจริญวัยหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายคมกฤษสอนอินตะ นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมชี้แจง การพัฒนาระบบสารสนเทศ และระบบบริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อพัฒนาระบบการเข้าถึงสิทธิประโยชน์แก่คนพิการ ณ ห้องประชุมสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาด ในเวลา 13 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นางสาวจีรวรรณเนื่องวัง หัวหน้าสำนักปลัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากเทศบาล เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจง เรื่องการลงระบบแจ้งทะเบียน ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดตาก ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายธนวัฒน์ กงภูธร นำรถบรรทุกน้ำดับเพลิงจำนวน 2 คัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 9 นาย เข้าปฏิบัติการควบคุม และระงับเหตุอัคคีภัย ไม่ให้ขยายกว้าง บริเวณพื้นที่ป่า หลังศาลา SML หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี นางสาวอาริรัตน์กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล นางสาวจีรวรรณเนื่องวัง หัวหน้าสำนักปลัด นางสาวอรสาสารวิชัย นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา และเจ้าหน้าที่จากเทศบาล ร่วมกับคณะครูและนักเรียน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรภายใต้โครงการ วัด ประชารัฐสร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมไทย และได้ลงมือปฏิบัติจริง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้าง ทำความสะอาดถนน รางระบายน้ำ ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และรดน้ำต้นไม้ ภายในเขตเทศบาล เทศบาลตำบลแม่ระมาด นำโดยนายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ได้ขับเคลื่อนนโยบาย ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โดยได้มอบหมายให้ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการจัดโครงการเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 17-18 นาฬิกา ณ สวนสุขภาพเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประมวลภาพกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประจำสัปดาห์ ซึ่งคณะครูได้จัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เจริญเติบโตตามวัย มีพฤติกรรมอนามัยที่เหมาะสม สุขภาพจิตดี ยิ้มแย้มแจ่มใส สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เล่น และทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความสามารถในการใช้ภาษาเหมาะสมตามวัย และมีความสนใจต่อการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก